สวัสดีครับนักเรียน EP นี้ครูจะนำเสนอเรื่องเดียวคือเรื่องที่ชื่อว่า ความสัมพันธ์ ของ หรมแล้วก็ ครนมีสูตรให้ใช้เลยเรื่องนี้มีข้อดีคือจำสูตรเดียวทำโจทย์ได้ทุกข้อเฉพาะเรื่องนี้นะเฉพาะเรื่องนี้สูตรที่ครูจะให้จริงๆมันมีอยู่ในนั้นแล้วแต่ครูจะแปลสูตรให้มันง่ายขึ้นสูตรก็คือ นำเลข2ตัว ในโจทย์ คูณกัน จะมีค่าเท่ากับ หรมคูณ ครน มาทีนี้คนที่กำลังเรียนรอบสดอยู่ก็จดสูตรนี้ลงในข้อที่2เลยครับเพราะครูจะพาเริ่มทำโจทย์ข้อที่2ในหน้า15ด้านล่างนะครับหน้า15ด้านล่าง สัก1นาทีจดสูตรเสร็จแล้วด่วนๆเลย บรรทัดตรงนี้ไม่ต้องจดนะจดแค่สูตรที่อยู่ในกรอบนะครับลงในข้อที่2ลงในข้อที่2เป็นสูตรที่จะพาใช้เฉพาะวันนี้เลย มา สูตรที่ครูให้ เอาไว้ใช้กับโจทย์ที่บอกหรมครนมาแบบตัวใดตัวหนึ่งหรือบอกโจทย์ไม่ครบ เดี๋ยวเราจะลองอ่านโจทย์ข้อที่2กันนะครับเดี๋ยวครูจะถ่ายบรรยากาศให้ด้วยรบกวนนักเรียนอ่านโจทย์ให้เพื่อนๆที่อยู่ในรอบเรียนออนไลน์ ด้วยนะครับ3 2 1อ่านออกเสียงเลยนะครับข้อที่2ครับเริ่มครับจำนวน
จำนวนสองจำนวนมี ครนเป็น 1,344 และ หรม เป็น 24 ถ้าจำนวนหนึ่งคือ 192
ลืมเอามาครับ
จงหาจำนวน
โอเคครับ มาอ่านโจทย์เสร็จแล้วเนาะ สังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ ทำไมเขาบอกเลขมาเยอะเลยอันดับแรกครับ 1,344 เขาบอกอะไรเรามา 1,344 มันคือเลขอะไรครับ ครนใช่ไหมครนเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกอะไรมาให้เราเติมให้มันตรงกับสูตรครับเพราะฉะนั้นเราก็เติมตรงนี้เติมคำว่า 1,344 เขาบอกอะไรมาอีกเขาบอกอีกอยู่ เลขอะไรครับตัวที่2 24คืออะไรเอ่ย หรมแสดงว่าเขาบอกตัวนี้งั้นเราก็เติม เป็น24เครื่องหมายคูณก็ต้องเขียนตามเขาด้วยนะเครื่องหมายคูณ เขาบอกอีกอยู่ครับยังไม่หมดเขาบอกอีกตัวหนึ่งเขาบอกเลขมา3ตัวครูจำได้ เมื่อกี้เราอ่านเลข3ตัวอีกตัวหนึ่งเท่าไหร่นะครูนึกก่อน192เขาบอกอะไรมา หรมก็เติมแล้วครนก็เติมแล้วจะเติมใส่ตรงนี้อีกได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับ แสดงว่า192ต้องเป็นตัวเลขของโจทย์ต้องเป็นตัวเลขของโจทย์ปกติโจทย์เขาจะให้ตัวเลขมา2เลขใช่ไหมครับ ตัวเลขแรกเขาบอกมาแล้วเท่าไหร่นะ192นำเลข2ตัวในโจทย์มาคูณกันตัวแรกมาแล้วคูณอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันต้องมี2ตัวในโจทย์ เขาบอกไหม เขาไม่บอกใช่ไหมอีกตัวหนึ่งแสดงว่าเขาสั่งให้เราทำอะไรตอนสุดท้าย คำสั่งของโจทย์ข้อนี้ แสดงว่าเขาให้เราตามล่าอีกหนึ่งตัวที่หายไปคำถามอีกหนึ่งตัวที่หายไป มันชื่อว่าอะไรเราก็ยังไม่รู้นักคณิตศาสตร์เขาชอบสมมติชื่อว่าอะไรนะ สมชายไหม192คูณสมชาย ไม่ใช่ใช่ไหมเขาตั้งเป็นตัวอะไรครับมาคะแนนโอ้ยครูลืมปกติมันต้องมีตารางคะแนนขึ้นแล้ว ห้องเมื่อกี้เขาได้ประมาณ9คนนะครับ คิดคิดคิดเขาชอบตั้งชื่อว่าอะไรเร็วๆเดี๋ยวจะหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชอบตั้งชื่อโอ้โน่นครับคนแรก X ทีนี้ผู้หญิงเสนอว่า A กับ B มาเนาะจริงๆ A กับ B ก็เคยเห็นอยู่ใช่ไหม A กับ B แต่ถามว่านักเรียนเจอตัวอะไรบ่อยกว่ากันเนาะ ตัว x นะครับเยอะที่สุดเลยนะครับตัวที่2ที่เป็นรอง x อยู่คือ y แต่ A กับ B มีไหมมีแต่ ความนิยมน้อยกว่าแค่นั้นเองแต่ถามว่าอาจารย์แล้วถ้าหนูเขียน A ผิดไหมไม่ผิดแต่แค่ไม่นิยม แต่เขียนได้นะเขียนได้ แต่ในกระดาษทดนักเรียนชอบตัว M ตัว P ก็แล้วแต่เลยนะครูไม่ซีเรียสแต่อันนี้เวลาทำการบ้านส่งก็ขอให้ใช้ตัวที่เขานิยมแล้วกันเนาะ เครื่องหมายคูณกับตัว x เขียนให้มันต่างกันนะครับบางคนเขียนไปส่งครู เนี่ยครูไม่รู้จะอ่านว่าอะไร 19x คูณ 19xx 19คูณ x 19x คูณอยู่เนี่ยแหละครูก็เดาไม่ออกเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น เขียนให้มันแยกให้ออกว่าตัวไหนคือตัวเดี๋ยวเราลดขนาดเครื่องหมายคูณให้มันเห็นชัดๆเนาะ มาตัว x คือตัวที่เรา อยากรู้ใช่ไหมเราอยากรู้ตัวนี้เนาะว่ามันคือเลขอะไร แล้วทำไงเราถึงจะรู้อ่ะ มา ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันคือเลขอะไร ถูกต้องขณะนี้บรรทัดที่เรากำลังเขียนอยู่เขาเรียกว่า สมการทำไมถึงสมการเพราะเราเห็นตัวอะไร เราเห็นตัว x ไงมันเป็นสมการเห็นตัว b ก็เป็นนะเห็นตัว b ตัว y ก็ถือว่าชื่อว่าสมการเลขที่ ยังไม่ยากมากเนาะแค่ตอบสมการเดี๋ยวถ้ายากๆเดี๋ยวจะให้ นี่แหละคำถามต่อไป A แล้วเมื่อกี้เลขที่เท่าไหร่นะครับครูลืม13ยังไม่ยากมากเมื่อกี้ เราจะแก้ยังไงดีอะ อยากรู้ตัว x เพื่อนแนะนำบอกว่าให้แก้สมการ แก้ยังไงครับ คำใบ้ ดูในคำใบ้นะครูใบ้กับห้องเมื่อกี้เขาตอบได้ทั้งห้องเลย
ย้ายฝั่ง
ใบ้เสร็จแล้วเอาใครจะตอบ เอาละใครยกก่อนไม่ครูเห็นผู้หญิงสองคน เพื่อความยุติธรรมเป่ายิงฉุบเลย โอเค
ย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่งย้ายใคร มองเห็นไหมลูก เอางี้ครูบอกแล้วกันเนาะระหว่าง192กับ x หนูจะย้ายใคร มันมี2ตัวแค่นั้นย้ายได้แค่ตัวเดียว
ย้าย190
ถูกต้องย้าย192เนี่ยครูกำลังจะย้ายแต่บังเอิญไม่ได้เปิดโปรเจคเตอร์นะในโปรเจคมันจะย้ายมาข้างนี้ ย้ายมาข้างนี้ เลขที่
16
ยังไม่ยากมาก มาเพื่อนๆนักเรียนม.1 ที่กำลังดูอยู่192ขออนุญาตเขียนทับนะมันอาจจะตาลายนิดนึง กำลังจะย้ายมาจากข้างซ้ายมาขออยู่กับเขามาขออยู่ข้างนี้ คำถามย้ายมาทำอะไรล่ะ ย้ายมาบวก ย้ายมาลบ ย้ายมาคูณ ย้ายมาหารมีแค่4เครื่องหมายบนโลกนี้เท่านั้น ให้หนูเป็นคนตัดสินเพราะหนูเป็นคนที่เพิ่งตอบได้ล่าสุดเนื่องจากมีคนยกหลายคนหนูชี้มาหนูจะให้ใครตอบ ยกใครจะตอบครับเดี๋ยวเพื่อนจะเลือก ชี้เลยไม่ต้องพูดชื่อ โอเคครับเดี๋ยวหนูเพิ่งได้เมื่อกี้หรือเปล่าเดี๋ยวเลือกคนใหม่เขาเพิ่งได้คะแนนเมื่อกี้แบ่งเพื่อนหน่อย ผู้ชายหรือผู้หญิงได้หมดนะครับแต่ผู้หญิงก็มักจะเลือก ผู้หญิงอยู่ได้ผู้ชายเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเราเลือกกันเอง192จะอพยพ มาทำอะไรกับสองคนนี้ หารทีนี้ครูถามหน่อย ถ้าครูไม่เขียนเครื่องหมายหารแบบนี้ครูเบื่อเครื่องหมายหารแบบนี้แล้ว ให้ครูเขียนเครื่องหมายหารแบบไหนได้บ้าง เขายกนะครับผู้ชาย เศษ อะไรนะ โอเคเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เครื่องหมายหารครูขอเปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย เศษส่วนนะครับ มาพร้อม หารเดี๋ยวครูต้องเขียนบรรทัดต่อไป ข้างนี้ x เหลือตัวเดียวเนาะ192ย้ายไปแล้วเหลือ x ตัวเดียวเป็น24คูณ1314หารด้วย192เดี๋ยวครูถามเลขที่นะไม่ลืมเดี๋ยวจะไม่เสียเวลา โอ้โหเมื่อห้องเมื่อกี้คูณข้างบนได้ 20,000 กว่า ห้องนี้ไม่อยากพาคูณ ขอพา ตัดทอนดีกว่ามันจะได้ไม่ยาก มาเมื่อกี้มีใครนะ2คนเลขที่ ยังไม่ยากมากนะ11กับ12โอ้ต่อกันเลย ใครคนแรกที่จะตัดทอน ใบให้ใช้ไม่2ไม่3ไม่4ก็ไหวไม่ต้องเอาแม่เยอะๆมาใครจะตัดครับ แต่ห้องเมื่อกี้รู้ไหมใช้แม่อะไรใช้แม่12โหดมาก มันลงเลยนะตัดลงเลยแม่12สุดยอด อ่ะห้องเราแม่2พอไม่ต้องรีบ เร็วๆแม่2กลัวทำไม24ตัดเลขธรรมดา อย่าบอกว่ากลัว192มาครับ ถูกครับ ต่อครับ เหลือเศษเท่าไหร่ถูกครับข้างบนครับ พอครับให้เพื่อนตัดต่อครับเลขที่ครับ3ถ้วนเนาะยังไม่ยากมากเพราะใช้แม่2มีใครตัดคู่นี้ครูไหม เอาคู่นี้ก็ได้เอาคู่นี้ก็ได้ เดี๋ยวไม่ยากไม่ยากเอาแม่2อีกเอาแม่2ไปให้แม่2เร็ว อ่ะคนข้างหน้ายกนะครับ ระวังโดนกล้องนะลูก เอาแม่ไหนตัดครับอ๋อแม่12เลยครับโอ้โหถูกครับ12 1เป็น12 12 8เป็น96โหดร้ายเลขที่ ในฐานะที่ใช้แม่โหดร้ายตัด ขณะนี้24โดนตัดเกลี้ยงแล้ว แต่อันนี้ยังตัดไม่เสร็จเลยมันยังตัดได้อีก ใบ้ให้ว่าใช้แม่8ได้ครับ หรือแม่2ก็ได้ถ้าใครไม่ไหวแม่8เอาแม่2ก็ได้มา โอเคครับครูเห็นคนที่เขาอยากออกมาแล้วครับครูอยากรู้ว่าหนูทำได้ไหมเชิญห้องเมื่อกี้ครูแบบนี้แหละใครนั่งนิ่งครูเดินเข้าหาเลยนะครับ ผมมั่นใจว่าส่วนหนึ่งทำได้แต่ไม่กล้าออกมา เอาแม่ โอ้แม่8เลยสุดยอด ข้างล่าง8เหลือ5เดี๋ยวเหลือ5เหลือ5ทดไว้ในใจ5เขียน1แต่5 5ไปรวมกับ4เป็น54เอาครูช่วยเร็วๆ8อะไรได้54 ถูก8 6 48เหลือเศษเท่าไหร่เหลือเศษเท่าไหร่ นับไปเลย48เป็น54ถูกเป็น64ถูกค่าเรียบร้อย สั่นสะเทือนวงการเลยเลขที่
10 เอ้ย9ค่ะ
เนี่ย เลขที่10เขายิ้มหวานเลยขอบคุณมากที่ให้คะแนนฉัน สรุปขณะนี้ตัดเสร็จหมดแล้วข้างล่างเหลือ1ข้างบนเหลือ168สรุปข้อนี้ x ตอบ168แต่ยังไม่เสร็จนะต้องเขียนตอบตอบด้วยนะครับขอเขียนข้างบนนะ ตอบตอบเขาถามว่าอะไรนะจำนวนที่เหลือใช่ไหมก็เขียนว่า จำนวน อีก1จำนวน คือ168จบครับ